สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ พวกเรานะครับเป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับจากอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวยานิกาเสนาจิตค่ะ รหัสนักศึกษา หกศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
ครับและกับผมนะครับนายสุรเดช ณ นครครับรหัสนักศึกษา หกศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ครับ
ค่ะ ในส่วนของแผนกที่ฝึกงานนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน่วยงานความร่วมมืออุตสาหกรรมค่ะ
ครับผมส่วนผมนะครับก็ฝึกงานอยู่ในแผนกยุทธศาสตร์และแผนครับ ครับผมต่อไปนะครับก็เป็นรายละเอียดของการฝึกงานนะครับซึ่งพี่ก็ได้ฝึกงานอยู่ในแผนกยุทธศาสตร์และแผนนะครับเหมือนงานที่พี่ทำหลักๆก็คือเป็นการกรอกข้อมูลครับเป็นข้อมูลในฐานข้อมูลวิจัยของประเทศไทยนะครับที่มีชื่อว่า เอส ที ดี บี นะครับแล้วก็ต่อมาพอพี่กรอกข้อมูลเสร็จพี่ก็พี่ก็ได้ทำงานเกี่ยวกับ การทำรายงานความคืบหน้าครับไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีหรือว่าหนึ่งปีเต็มครับเพื่อรายงานผลให้กับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับซึ่งในรายงานเล่มนี้นะครับพี่ก็ได้มีส่วนในการจัดหน้ากระดาษในการเรียงเลขหน้าในการปริ้นเอกสารหรือว่าปริ้นรายงานทั้งหมดนะครับซึ่งเหมือนพี่ก็แล้วก็แล้วพี่ก็เหมือนได้ไป ไปถ่ายเอกสารด้วยครับไอ้นี่คืองานที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือถ่ายเอกสารนะครับใช่ครับแล้วก็ต่อมาก็พี่ก็ได้ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลที่เป็นฝั่งอุตสาหกรรมเพื่อเชื่อมโยงกับงานวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่ได้ทำก่อนก่อนเหมือนก่อนเสร็จการฝึกงานก็คือในการวิเคราะห์ เค พี ไอ นะครับก็คือเหมือนเหมือนเหมือนพี่ที่ดูแลพี่อีกทีก็จะได้คือเขาอยากเขาอยากให้พี่อยากวิเคราะห์ เค พี ไอ คร่าวๆเป็นครับผม
ค่ะ ในส่วนของเอ่อลักษณะงานของความเอ่อในหน่วยงานของความร่วมมืออุตสาหกรรมนะคะ คือพี่ก็ได้รับหน้าที่ในการที่จะดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับสำนักงานเอกสารอะไรพวกเนี้ยค่ะ คือก็จะเป็นในเรื่องของงานพัสดุ งานบัญชี งานการเงิน หรือเป็นงานโครงการอะไร เกี่ยวกับพวกเนี้ยค่ะ คือพัสดุก็จะเป็นการเบิกจ่ายของของแผนกอะค่ะ แล้วก็ เรื่องของการเงินก็จะมีแบบ รับเงินมาส่งเงินไปให้ส่วนกลางแล้วก็ ส่งกลับมายังให้เอ่อโครงการเราอะค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของบัญชีก็ตรวจสอบบัญชีว่าถูกต้องไหมตามที่เขาเขาส่งมาให้ แล้วก็ ของโครงการก็จะเป็นวิเคราะห์ข้อมูล ว่าเอ่อ เอ่อรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ส่งรายงานไปให้ส่วนกลางอะค่ะค่ะ
ครับผมก็ต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ได้รับนะครับซึ่งของเหมือนของพี่เองก็จะมีอยู่สองประเด็นหลักๆก็คือหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเรียนรู้องค์กรครับซึ่งพี่อยู่ฝ่ายยุทธศาสตร์และแผนพี่ก็ต้องเรียนรู้องค์กรทั้งหมดว่าในในอุทยานวิทยาศาสตร์เนี้ยมีมีหน่วยงานอะไรบ้างมีหน่วยงานย่อยอะไรบ้างแล้วก็เหมือนกับพี่ต้องวิเคราะห์วิเคราะห์เหมือน เขาเรียกอะไรอะเหมือนกับเป็นการใช้โปรแกรมอะครับว่าอ่าวิเคราะห์ Excel นี่แหละเหมือนกับที่ได้กล่าวไปข้างต้นว่าเราได้เราได้วิเคราะห์อุตสาหกรรมอุตสาหกรรมต่างๆว่าที่เขามาใช้งานจริงอะเปรียบเทียบกับ อ่าเปรียบเทียบกับในเป้าหมายของหน่วยงานนั้นๆว่าอุตสาหกรรมที่มาใช้งานจริงอ่ะมันมันมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นการเรียนรู้โปรแกรมครับก็คือตอนนี้คือได้ใช้หลายโปรแกรมมากก็คือรู้บางบางอย่างพี่ก็ได้รู้ บางตัวของโปรแกรม Word โปรแกรม Excel แบบนี้ที่แบบพี่ไม่เคยใช้มาก่อนอะไรแบบเนี้ยก็เป็นการแล้วก็ได้มีการเรียบเรียงข้อมูลให้แบบถูกต้องแล้วสามารถนำไปใช้ต่อได้ครับ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของ Excel ในการที่เอ่อทำทำงานนะคะคือได้เรียนรู้ว่า Excel มีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันในการที่จะช่วยให้เราแบบเรียนรู้แล้วก็ เอ่อเห็นข้อมูลได้เป็นภาพมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็ การทำงานที่เนี่ยก็มีแบบที่นี่เขาเป็นกันเองก็มีความสุขที่
ใช่ครับ
อยู่ที่อยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วก็ได้กินของอร่อยด้วยครับใช่ครับก็เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับที่นี่อ่ะพี่ตาลก็คือพี่อ่ะก็คือเป็นกันเองมากแล้วก็เหมือนกับคือเหมือนตอนเนี้ยคือทางอุทยานมันก็อยู่มันอยู่ไกลจากตัวเมือง่
ใช่ ใช
ซึ่งพี่ๆเขาก็มีกลุ่ม
สรรหา
ใช่พี่เขาสรรหาอาหารมาเป็นอาหารเที่ยงแบบเนี้ยครับเพราะว่าเขาแบบอยู่ก็คือต้องเข้าใจว่ามันอยู่ไกลไกลจากตัวเมืองแล้วก็พอพักเที่ยงก็คือแถวแถวอุทยานก็คือจะไม่ค่อยมีร้านอาหาร
อาหารอร่อยอร่อยมา จากเมืองใช่ค่ะ
ก็คือมีแต่ป่าก็คือเราก็ได้แก้ปัญหาก็คือมีกลุ่มมีกลุ่มที่สามารถสั่งออเดอร์ได้แล้วแล้วแล้วเหมือนพี่เขาจะเอามาตอนเช้าก็คือตอนทำงานเลยพี่เขาก็จะเอาของมาให้เลยแล้วก็กินกันตอนเที่ยงเลยแบบเนี้ยครับก็คือรู้สึกว่ามันมีความสุขและ happy มาก
ใช่มีกลุ่ม ใช่ ค่ะ ใช่
ครับผมก็ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่พี่ๆจะแนะนำว่าองค์กรนี้สมมุติถ้าน้องเข้ามาทำงานเนี่ยน้องแบบน้องแบบว่าจะได้อะไรบ้างใช่สมมุติถ้าเออสมมุติถ้าน้องจะเข้ามาฝึกงานที่นี่ก็พี่ว่ามันเป็นองค์กรที่องค์กรที่ใหญ่แล้วก็มันสามารถเรียนรู้ได้เยอะมากเพราะว่ามันมีหน่วยงานย่อยๆอยู่ในนั้นด้วยน้องพี่ตาลไม่ว่าจะเป็น
อยากแนะนำน้อง อยากจะเข้ามาฝึกงาน เอ่อ ใช่ ใช่ค่ะ มีหลากหลายหน่วยงานมากเลย
ใช่ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์และแผนที่พี่ฝึกงานอยู่หรือว่าเป็นความร่วมมืออุตสาหกรรมที่พี่ตาลฝึก่งานแล้วก็มันมีบ่มเพาะวิสาหกิจมี
ใช การออกแบบก็ยังมี
มีการออกแบบแล้วก็มีมีทรัพย์สินทางปัญญาด้วย
ใช่
ใช่ซึ่งเหมือนหน่วยงานนี้มันก็มันก็ทำมันทำให้เราเรียนรู้ได้หลายๆอย่างอ่ะใช่
ใช่
ก็คือสมมุติถ้าน้องมาทำงานที่เนี่ยน้องเหมือนเหมือนน้องก็จะได้เรียนรู้หลายอย่างมันมีเรื่องที่เป็นนอกที่เป็นนอกนอกเหมือนนอกหน่วยงานอีกก็พวกการจัดประชุมอ่าการจัดอาหารอะไรนะเราก็จะได้เรียนรู้
ใช่
ใช่ครับ
ก็จะมีหน่วยงานของเอกชนต่างๆที่จะเข้ามาที่จะให้ทางอุทยานแบบจัดการให้มีสถานที่ให้เอก
อ่า ที่รองรับใช่
เอกชนเข้ามาใช้พื้นที่ได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับก็คือเหมือนเหมือนอุทยานวิทย์มันก็ไม่ได้มีแค่อ่าสำนักงานของอุทยานอย่างเดียวมันมีห้องมันมีห้องประชุมเยอะแยะเลยแล้วก็มันมีออฟฟิศที่สามารถให้ภาคเอกชนเข้ามามามาเช่าที่นี่ได้เพื่อเปิดเป็นออฟฟิศเปิดเป็นบริษัทได้ใช่ซึ่งที่นี่ก็มีสภาพแวดล้อมข้างนอกคือสวย
ใช่ ใช่สวยมาก
สวยมากเพราะว่าอยู่ติดเขาเลยครับโอ้โหถ้าน้องๆอยากรู้ก็ไปกันได้นะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ส่วนขยายอยู่ทางไปทางศูนย์ประชุมนานาชาติอะครับ
ใช่
ครับผมก็ถ้าห่างจากมอเราก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็ถ้าน้องสนใจก็ ไปติดต่อไปติดต่อที่งานพัฒนานักศึกษาของคณะได้นะครับครับผมก็เราก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ขอจบการนำเสนอในการ
ค่ะ
present การฝึกงานแค่นี้นะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ